นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ส่งเสริมสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูน จัดโครงการเพิ่มศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรให้ได้คุณภาพมาตรฐานและมูลค่าเพิ่ม กิจกรรมยกระดับการผลิตและคุณภาพผลผลิตสินค้าเกษตรสู่มาตรฐานแก๊ป และการดำเนินโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ตลอดจนลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมชมเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer และ Smart Farmer ต้นแบบ เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรอัจฉริยะที่มีขีดความสามารถในการแข่งขัน สอดคล้องกับประเด็นการพัฒนาที่ 3 เมืองแห่งเกษตร สุขภาพ และเกษตร นวัตกรรมสร้างสรรค์ แนวทางการพัฒนาที่ 5 ส่งเสริมเกษตรอัจฉริยะ และการพัฒนาศักยภาพการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางเกษตรได้อย่างยั่งยืน